เสียงชัดเจนไหมนะครับ เสียงชัด
สวัสดีค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็มาตามหวยพม่าให้นะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็จะเสียงก็จะดังๆหน่อย <laughs> ไม่ดังหน่อยเลยดังมากเลยเนาะ
สองคนดูนะครับตอนนี้นะครับอยู่ ที่
มีงานศพนะคะวันนี้
ดูนะครับ
สวัสดีทั้งสามคนดูนะคะ รอลุงสักครู่นะคะ
เช็คเสียงให้ผมหน่อยครับมีเสียง
หืม
สวัสดีทั้งสามคนดูนะครับสวัสดีนะครับ
ฮะ
น้อยวันนี้น้อยมากเลย ตอนนี้นะครับลุงมาตามจิต ตอนนี้ลุงยังไม่มานะครับ
รอสักครู่นะคะ คุณผู้ชมตอนนี้ยุงลุงยังไม่มานะคะ
ครับ ครับตอนนี้นะครับมา คลิปนี้นะครับก็จะมาตามติด พม่านะครับของลุงนะครับเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบ
เหมือนมีงานวัดเล็กๆเลยเนาะแต่มามี มีเปิด เพลงด้วย
เสียงจะดังหน่อยนะครับเพราะว่า
เป็นงานศพนะคะ วันนี้ก็เสียงก็จะดังๆหน่อยนะคะ
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ลุงมาแล้วนะครับลุงมา ตอนนี้ลุงมาแล้วครับ สวัสดีครับ
รอสักครู่นะคะ คุณผู้ชม
ก็ลุงมาถึงแล้ว
ลุงก็มา เน็ตหมุนเฉยเลยอะ ภาพชัดดีไหมคะคุณผู้ชม รอรอสักครู่นะคะ ให้ลุงขายของสักครู่ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปรบกวน เขาเกินไปนะคะ สำหรับหวยพม่านะคะงวดที่ผ่านมาก็พลาดไปนะคะคุณผู้ชม ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านนะคะ ให้แอดมาตามต่อให้นะคะ แอดก็เลยได้มาในวันนี้นะคะ สวัสดีทั้งสิบท่านนะคะ โน่นนะคะ ลุงยังขายของอยู่นะคะ รอสักครู่นะคะ ใจเย็นๆที่นี่ก็จะมีเหมือนงานวัดเล็กๆนะคะ ถ้าเป็นวันที่ สิบห้าตอนเย็นกับสามสิบเอ็ดตอนเย็นนะคะ เนี่ย เนี่ย ตู้ร้อง ตู้ร้อง ขออนุญาตเดินแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ
เออลุงโตเกียวดังซะแล้วลุงโตเกียว
สวัสดีค่ะ
อ้าว
อืม
สวัสดีครับ
ทำไมมาเร็วจังอันเนี้ย
จะถ่ายหน้าได้ปะ
เอออย่าถ่ายหน้าได้เปล่าไม่หล่อใช่ไหม
ต้อง
ไม่ใช่ไม่ค่อยสบายหลายวันแล้ว
ต้องปิด
อืม ลุงโตเกียว
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
งวดที่แล้วพลาดไปไม่เป็นไรคนตามเยอะอยู่
ทำไมลุงมาเร็วจัง
เออวันนี้ลุงมาเร็วเนาะ
อ๋อไม่ไม่ค่อยสบายก็เลยออกไปพักเดียวก็เลยเข้าวัดเลย อาการไม่ดี
ดูจากดูจากตาก็รู้
เอออาการไม่ดี
แปลว่ามารอพวกหนูใช่ไหม
เปล่าเปล่า
<laughs> เราพวกหนูโดยตรงเลย
ไม่ค่อยสบาย
รอรอสักครู่นะคะ
ไปเอา
ดูเคปไปก่อนค่ะ
แฟนนกเอี้ยงแฟนนกเอี้ยง อะไรวะอยู่วัดอะไรวะ
ครับ
อยู่วัดอะไร
นกเอี้ยงเหรอนกเอี้ยงหรือนกขุนทอง
เออ นกคุ้มทองอะไร วัดอะไรอะที่ในกรุงเทพอ่ะ
อ๋อบางน้ำชนใช่ไหมครับอ๋ออ่านกอ่าขุนทอง
เออบาง มันนานไปมันนานไปป่ะ นกไม่พูดสักที ไม่
อืม
ไม่ครับไม่พูดสิครับ
หกเก้าไง
หกมีมีหกสี่เก้าที่ผมได้ยินนะหกสี่เก้ากับหกเก้า
เออ มันมันพูดนานไปว่ามันกว่าจะพูด
<chuckles>
เหรอ
ดูไอ้ในในคลิปแรกอะไรนะ
พูดพูดนะ
จอมปลวกจอมปลวกบนอะไรอ่ะ
จอมปลวกบน
เออ
หลักกิโล
เออ
อันนั้นพวกหนูไม่ได้เป็นถ่ายค่ะ
อันนี้เขาให้อะไรวะ
อยู่ไกลเกินไป
ดูอยู่เขาบอกว่าผัวเขาตายแล้วก็อะไรอ่ะ มาเข้าฝันเมียให้เมียไปที่จอมปลวก
รอลุงขายของสักครู่นะคะ
เขาจุดธูปได้อะไรวะ จุดธูปได้
เราเพิ่งมาถึงอ่ะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
น้องหนูเอาพิซซ่านะ
อืม
เราไม่ไปไหนมา
เอาอะไรกันน่ะ
เอาเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไม่ค่อยสบายก็เลย
อ๋อ
นี่
ผมเอาอะไรก็ได้ให้ให้ลุงจัดให้
ดูเคปไปก่อนนะคะ
เออ
ดูการทำเคมก่อนนะครับ
ดูการทำเคปของลุงไปก่อนนะคะ
อย่าอย่า อย่าตีเป็นเลขศูนย์นะครับ
อย่าลืม
ก็
น่ากินไหม
วันนี้คลิปนี้เป็นงวดที่เก้า นะครับ ใช่ไหม
ใช่ไหมลุง
งวดที่เก้า
ผมก็จำไม่ได้แล้วล่ะ
เข้ามาห้าห้าไปสามนะครับเท่าที่ผมจำได้นะอันนี้เป็นงวดที่เก้า
ไอ้ตัวไหนพลาด
ดูเคปไปก่อนนะคะเคปยี่สิบบาทนะคะ
ไอ้ตัวไหนพลาดแล้วก็แล้วไปนะ
ไม่เผื่อว่าจะกลับมางวดนี้ไงไม่แน่เนาะ
เพราะว่า
อาจจะเป็นงวดเว้นงวดก็ได้นะหนูว่า
สี่ สี่สี่สี่ออกแปดแปดนะฮะ
อันนั้นน่ะ
อืม
ใครก็เจ็บค่ะ เจ็บนะหนูว่านะไม่มี
ไม่เพราะว่ามัน
ไม่เจ็บได้
สำนักไหนที่
เพราะว่าเพราะว่ามันล็อกไปแล้ว
ไม่เจ็บ ได้แต่ลอตเตอรี่คู่เดียว
ใช่ไหม
ใบเดียวเองไม่ใช่คู่ใบเดียว
นี่คือรสอะไรอ่ะ
แม่ค้า
พิซซ่าพิซซ่า
พิซซ่า
พิซซ่า
ให้เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาหาดีกว่าจะเอามาแลกคนละใบ ฮะ เอาป่ะ
ฮะ
สองสองกับ หาซื้อไม่ได้เลยว่ะ
เจ็ดเก้าเหรอ
เออ
ทั้งสองมีที่ไหนเล่าไม่มีแล้ว
อะไรนะ
เอ้ยของผมมี มาแลกกันดิ เอาเปล่า
เราไปซื้ออะไรเลขอะไร
ก็เลือกเอาดิ อะไรสองสองบาทเลยก็เอาจะเอาเก้าเจ็ดอ่ะ
ไม่เจ็ดเก้า ก็ของมา
จะเอาเก้าเจ็ดอ่ะ
สักครู่นะคะคุณผู้ชม
จะเอาเก้าเจ็ดอ่ะดิ
เดี๋ยวเคปไหม้ก่อน
สาววิ่งมาหาเนี่ยรถแม่งติดชิบหายเลยบนถนนเนี่ย
ให้ลงให้ลงขายเคปก่อน แป๊บหนึ่ง
สำหรับเจ๊ตะเคียนสองพี่น้อง
ติดนู่นอ่ะ
ยัง
ยันละแหงอ่ะ
เหรอ
เออ
อ๋อทำไม
ไม่รู้จะเข้าไปหรือเปล่าล่ะ
ก็เนี่ยถึงได้มาอย่างเงี้ยเข้าซอยตะโขงไม่รู้เป็นไรตั้งแต่เย็นแล้วเนี่ย
มารถรถเป็นไร เออแสดงว่าต้องชนกันหน้าซีพีป่ะ
ตั้งแต่ นู่นบ่อทอง
ชนกันซีพีเลย
ไฟแดงบ่อทอง ก็ผมส่งคนงานเสร็จพอดี
สักครู่นะคะเดี๋ยวให้ลงขายของก่อนนะคะ
แล้วแม่ ได้แล้วครับ
ได้แน่นอน
ไอ้ยืมตังค์ทอนหน่อยดิไม่มีตังค์ทอน
โอ้โหพูดจา
แล้วทำไม
พูดจา
ยืมตังค์ทอนหน่อยไม่ได้มั้ย
ลุงเชฟมันพูดจา
ลุงงวดนี้ให้กี่คู่อะ
เจ้าเจ้าตัวไหนมาแลก
จะจะเอาสองสองป่ะล่ะ
เอาทั้งสองใบหนึ่ง
เออ เอาคนละสองใบเลยเฮ้ยมันได้มาตั้งกี่ใบ
เอา เฮ้ยสองใบมันไม่เหลือเด้ ว่ามันมันคนละตัวคนละอย่าง
ไหน คนละอย่างเลย
คนละอย่าง
ไหนมาดูดิ
เอาเอาตัวนี้ไป
หาซื้อไม่ได้เลยว่ะ เดี๋ยววิ่งมาเลยนะ
นี่คืออะไร
มีการถ่าย
<laughs>
คืออะไรลุง
มีการถ่ายด้วย
เลขชอบเหรอเลขที่ลุงชอบเหรอ
เดี๋ยว มีการถ่ายด้วย
ไหนเอาเก้าเจ็ดดิ
นี่ฮะ
เอาเก้าเจ็ดดิ
เฮ้ยลุงมีเต็มกับสตั๊กเลยในกระเป๋า
เดี๋ยวสิ เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายมาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไม่
ไข่ไหม้นะเห็นไหมเผลอแป๊บเดียวไม่ได้นะครับเดี๋ยวไข่ไหม้นะ
เออทำให้ไม่ทำให้เสร็จก่อน
เด็กเด็ก
เออเดี๋ยวไปเอาสองสองมาให้
เผลอนิดเดียวนะครับ
อย่าเผลออย่าเผลอ
เดี๋ยวเอาสองสองมาให้เลือก
เอาคนละใบเอามาใบหนึ่ง
สักครู่นะคะ สักครู่ สวัสดีสมาชิกทั้งหกสิบหกท่าน
สวัสดีครับ
บอกพี่ก่อนเนาะอย่าซื้อของ
อะไรดีลูก
ลุงอะไรมาดังตอนนี้ อะไรตัวไหน
ที่นี่ที่นี่ไม่มีที่นี่ไม่มี ที่นี่ไม่มีหรอกหวยอ่ะ สวัสดีครับ ไข่เพิ่มไส้ด้วยนะเพิ่มไส้ เขา อันนี้ไปก่อนได้ไหม กินได้ไหมอย่างเงี้ยกินได้ไหมโอเค
เอานั้นไปก่อนไหมล่ะกินหมูหยองไหม
ได้ได้ได้นี่โอเค
นั้นก็ได้ค่ะเอาก่อนก็ได้ค่ะ
น้ำพิซซ่าน้ำพิซซ่า พิเศษให้แต่ราคายี่สิบบาทเท่าเดิม
บิ๊กบิ๊ก
เอาละ
ให้หนูดูด้วย
ยี่สิบบาทครับ
ให้หนูดูด้วยค่ะ
ย่อยมีไหมย่อยมีไหม มีย่อยไหมลูก
อุ้ยสองสอง
เฮ้ยใครมีย่อยยกมือขึ้น
ไม่มีเลย
มาไปแรกให้
อ่านะ
รอที่รถ ก็อยู่ตรงไหนไม่บอก
ไหนดูดิดูดิดูดิ
ให้เลือกเลยอ่ะ
ลุง
ผมแม่งตอง
วันนี้เขาให้กี่คู่
มันเอาตองสองมาให้
ฮะ
ฮะ
วันนี้เขาให้กี่คู่
ให้ให้มาสาม
สามคู่
แต่ก็ชอบสอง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 อ่ะแต่ว่าแต่ว่าจะเอาไปเนี้ย โอ้โหแม่งสองเยอะเหลือเกินเดี๋ยวแป๊บนึงนะลุงนะ เอาไปหลังดีกว่า หนึ่งสองสอง
เราตังทอนสักครู่นะคะ มีตังทอนไหม
เนี่ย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 ไม่ได้ เดี๋ยวจะให้ดูเลยจะ
ไหนเอาไปไหนไป
อ่าถือถือไว้ <laughs> ถือไว้ ค่ะ
อ๋อสองสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้
สองสอง
ไปหาซื้อ
ชม เดี๋ยวจะให้โชว์
ไปหาซื้อเก้าเจ็ดไม่ได้ไง
หายากใช่ไหมครับ
ให้ชมจะให้ชม
เก้าเจ็ดไม่มี
หมดแล้ว
ใช่
มันน่าจะดังนะ
เนี่ย ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เออมา ไปหาซื้อไม่ได้เลย
เฮ้ยมีใบเดียวมาพวก
เก้าเจ็ด
นี่แหละศูนย์เก้าเจ็ดป่ะ
เออ
ลุงวัดอิน
เออแจ๋วเลยพอดีเฮ้ย
ใบเดียว
ลุงลุงวัดอิน
ตรงเป๊ะเลย
ใบเดียว
ผมลงไปแล้วนะครับที่
ตรงเป๊ะกันเลยอ่ะ
มันมีใบเดียว
ไหนเล่า
อ่านไม่ออกพี่สมภพใช่ไหม
มีใบเดียวเนี่ย
แหม
พี่สมภพพี่สมภพ
ลุงเลขอะไรเหรอ
ศูนย์เก้าเจ็ดตรงกับไอ้นี่เลยว่ะ
พี่สมภพลุงวัดอินผมลงไปแล้วนะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
เออตรงกับที่ว่า
เมื่อกี้ไปเขย่าเซียมซีมาได้เจ็ด
ลองย้อนไป
ไม่ใช่อันเนี้
เก้า
ดูที่ลุงวัดอินผมลงไปคลิปหนึ่งลุง
ยตรงกับที่อะไรนะ หลักกิโลเลย
ลุง
อาจารย์สวัสดีครับ
ลุงหนูขอดูหน่อย
ลุงขอด้วยนะครับ
อ่ะถือถือถือเอาเลย
ได้แล้ว
เนี่ยตรงที่หลักกิโลเลย
สมภพนะครับ
นี่อันนี้ของของลุงขายเคฟนะคะ
เลขที่
เพราะว่าลุงวัดอินนะผมลง
ลุงชอบวันนี้
ใช่
ไปประมาณ
เนี่ย
หลายวัน
ว่าผัวเขาตายแล้วเขามาเข้าฝันเมียเขา
ไม่ใช่หวยพม่านะครับ
แล้ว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 ไม่เอา
ขอหวยพม่าค่ะ
เอาไปเก็บ
ลุงอินให้
เดี๋ยว
เนี่ยนี่นี่ตองสองเนี่ยนะ
ขอหวยพม่าค่ะ
เห็นแล้วไม่เอา
เจ็ดหกใช่ไหมลุงวัดอินให้เจ็ดหก
เออเฮ้ยตรงเป๊ะเลยว่ะ
สอง
ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดเลย
แม่ไปที่บ้านเราให้ดูไม่ดู
ไม่ได้ดูไง
ตอนนี้เอฟ
จะเอาให้ดูไม่ดู
ซี หนูรอหวยพม่าอย่างเดียว
ไอเนี่ยที่หลักกิโลอ่ะ
ให้ดู
เพราะ
ลุง
ให้
มันอั้นอั้นอยู่แล้วล่ะเนี่ย
เอฟ ซี รอหวยพม่าอย่างเดียวค่ะ
อืม
วัดแปดเก้า
หวยพม่าเลขอะไรอ่ะเอาจดดิ
ตัวไหน
ดูมั่ง
นะครับ
หวยพม่ามาแล้วได้ไม่ต้องไปหาที่อื่นมาแล้วหวยพม่า
เก้าเจ็ดตัวเดียวกันเลย
อืม
โอ้ยไอที่ลุงซื้อแหละ
อืม ได้เลย
มันจะมันจะเอา
นี่นะคะ นี่คือหวยพม่างวด
มันจะเอาสาม
วันที่หนึ่งกันยายนนะคะ
เอาสามลงก็ได้ศูนย์ลงก็ได้เอาสามลงก็ได้ศูนย์ลงก็ได้
อืม
เก้าเจ็ดหกสามสี่หนึ่งนะคะ
เนี่ยกระดกเป็นหกก็ได้นะ
แต่มันสวย แต่มันสวยศูนย์อ่ะ
แคปหน้าจอไว้นะคะ
ศูนย์เจ็ด
คุณผู้ชม
ศูนย์เก้าเจ็ดนะ
อืม
เดี๋ยวแอดจะยื่นให้คนอื่นต่อนะคะ ตามให้พี่ทูนก่อนปะ
แต่เปิดเปิดดูอยู่เหมือนกันว่าหวยพม่าพม่าอ๋อลุงเคฟขายเคฟในวัดบ่อเงิน
คุณผู้ชมก็ได้เห็น ตัวเลขกันครบทุกคนแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวถ้าออกตัวหนึ่งเก้าหนึ่งสี่มา
ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ
เอาสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับลืมสวัสดีวันนี้
โอเค
โอ้โหมาตั้งนาน
มาขายของอยู่
ทักแต่คนอื่นครับ